เข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับ TT 3.50 พัดนะครับ คันนี้ล้อดำดุมแดงนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ TT 3.50 พัดนะ ตอนนี้มีอยู่ที่ร้าน 10 กว่าคันเลยนะครับ คุณลูกค้าเอามาเติม stock เรื่อยๆนะครับ ใครที่มองหารุ่นนี้อยู่อ่ะราคาช่วงนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับอ่ะอย่างเช่นคันนี้ 600 กว่าชั่วโมงงานนะครับ อ่ะ470,000 บาทนะครับอ่ะราคาดีมากๆเลยนะครับฐานหลังนะครับ สวยๆด้วยใบยังไม่สึกเลยครับ รถเพิ่ง 600 เองนะครับ เป็นรถปี 67 นะ สภาพก็ใกล้รถใหม่เลยนะครับมองหาอยู่ก็โทรหาได้เลยนะครับ 094 706 4430 นะครับ โทรหาเซวันได้เลยนะรถสวยๆมีให้เลือกเยอะมากๆนะครับ เข้ามาเติม stock มารอลูกค้าเยอะมากๆนะครับ เพราะว่ารู้ดีนะครับ มันเป็นฤดูขายนะ เราต้องอัด stock ให้แน่นๆนะครับ อัด stock ให้แน่นๆนะ ถ้าเราอัด stock ไม่แน่นนะครับ ลูกค้าก็จะบ่นให้ว่าสินค้ามีน้อย มาดูแล้วไม่มีให้เลือก <laughs> จัดเต็มจัดเต็มนะครับ สินค้ามีให้เลือกเยอะมากๆนะครับ นี่เลยนะครับ กลุ่มนี้เลยนะครับ20 กว่าคันสำหรับ New Holland นะ 20 กว่าคันเลยนะครับ ใครมองหาอยู่ก็โทรหาได้เลยนะครับ 094 706 4430 นะครับ เป็นฝูงเลยนะ เป็นฝูงเลยนะครับ อ่ะสวยๆล้อขาวก็มีล้อดำล้ออะไรก็มีแล้วก็คันที่ถูกสุดจัดโปรเน้นๆเลย 395,000 บาท เป็นรุ่นพัดเหมือนกัน เป็นรุ่นพัดเหมือนกันนะ สนใจโทรหาเซลอ้วนได้เลย 094 706 4430 นะ อันนี้คูโบต้านะ อันนี้ MU57 นะครับ อันนี้ MU57 ก็ราคาดีเลยนะครับ 680,000 บาทนะครับ รถคีบอ้อยยันมาก็มียันมาโซลิดก็มีนะครับ นู่นคูโบต้า นู่นยันมา เข้ามาเลือกได้เลยนะครับ มีใน stock เยอะมากๆนะครับ สนใจคันไหนอยากได้ยี่ห้อไหนอ่ะโทรหาเซลอ้วนเลยโซลิด75แรงยังเหลือ 1 คันนะ ติดจองวันนี้ 1 คันนะครับ FC มาซื้อวันอาทิตย์เลยนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ <laughs> ก็อัปเดตให้ดูนะครับ เวลาสินค้าเข้ามาใหม่นะ ก็อยากให้ FC อยากให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับ ว่าเรามี stock แน่น ๆ จริง ๆ นะครับ บางท่านก็บอกว่ากลัวเซลล์อ้วนไม่มีสินค้าไม่มีรถแทรกเตอร์เยอะนะครับอ่ะอยากบอกว่าเยอะมากๆนะครับ ทั้ง 50 แรง TT 3.50 พัดนะครับ ทั้ง 40 แรง TT 3.40 นะครับอ่ะมีให้เลือกเยอะเลยนะครับอ่ะโทรหาเซลล์อ้วนได้เลยนะครับ 0947064430 นะครับแทรกเตอร์มือ 2 ที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลย อยากได้คูโบต้าเลือกคูโบต้าอยากได้นิวฮอลแลนด์เลือกนิวฮอลแลนด์อยากได้ยันมาเลือกยันมาอ่ะ ส่วนวิธีการซื้อไม่ยากครับ ลูกค้ามีงบประมาณเท่าไหร่ให้โทรหาเซลล์อ้วนนะครับนิวฮอลแลนด์ต้องดาวน์เยอะหน่อย หรือสดผ่านธกสนะ ดาวน์เยอะหน่อยหรือสดผ่านธกสส่วนคูโบต้านะครับมีงบประมาณไม่เยอะดาวน์เริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะครับ แล้วก็สำหรับยันม่านะ ถ้าลูกค้ามีงบประมาณไม่เยอะ ดาวน์เริ่มต้นที่0 บาทนะครับชอบรุ่นไหนชอบสภาพไหนก็โทรมากันแล้วกันนะครับนี่แทรกเตอร์เยอะอย่างนี้เลยนะครับจอดเรียงกัน เต็มไปหมดนะครับเต็มไปหมดอาจจะค่ำหน่อยนะอาจจะค่ำหน่อย <laughs> ก็พอดีเราเข้ามาใหม่ก็อยากรีวิวนะครับว่าสินค้ามีเยอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มยันม่านะยันม่าก็จัดโปรฟรีดาวน์ให้ YM 351 YM 357จอดเรียงกันอย่างนี้เลยนะครับ20-30 คันนะครับเรียงกันอย่างนี้เลยนะครับใครสนใจใครอยากได้นะครับตัวรุ่นเก่าก็มีนะ EF 514ครับตัวเก่าก็มีนะครับแต่ถ้ามองเรื่องรถสวยก็ต้องมองเป็น YM นะ คูโบต้านะครับ อยากได้ก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้นะคูโบต้า32แรง30แรง40แรงFC สนใจก็โทรเข้ามาแล้วก็เข้ามาเลือกกันนะครับสวยทุกคันนะครับ นี่40แรงก็สวยๆทุกคันนะครับ 094 706 4430 นะครับแทรกเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยถ้าชุดนี้ขายหมดเดี๋ยวชุดหน้าก็มาใหม่ครับปีนี้เสี่ยอ้วนมี stock ไว้แน่นๆนะครับ stock ไว้แน่นๆเลยนะครับจะอัดรถแทรกเตอร์ให้เต็มร้านเลยนะครับ <laughs> กำลังขยายที่จอดอยู่ครับขยายที่จอดได้ครับที่จอด เพิ่มเติมได้ก็จะอัดรถแทรกเตอร์เข้ามาให้ล้นๆนะครับเพื่อ FC เพื่อลูกค้าเข้ามาดูก็จะได้เห็นเยอะๆนะครับจะได้ซื้อกันอุดหนุนกันมาแล้วไม่ได้มีคัน2คันถ้ามีคัน2คันก็ เดี๋ยวจะรู้สึกว่ามันมีน้อยเกินไปนะครับ จบคลิปประมาณนี้นะครับขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปกันนะครับสนใจรุ่นไหนอยากได้รุ่นไหนก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ